ไม่อย่างอีก ล็อกรถเลย มาอยู่ขอนแก่นก็มีแต่พี่ๆน่ารัก เพื่อนกับเมตตาเอ็นดูเฮ้า ซุ่มบันบักเชียนมาติสางอย่างเอียก เด็กหน่อยเมี่ยงตัวเนี่ยมักสางมักแปลงอยากอยากได้อยากมีอีดีเนาะ อันซุ่มนี่นั่นอันนั่นนุ่นเสน่ห์มาสิพากันเฮ็ดลานยังบุ มักสางมักแปลงซุ่มอุดรธานีนี่ฟิวใส่กับสางหัน ฟิวใส่กับแปลงหัน จำได้น้ำตาลซื้อทองให้พี่บิ๊กสิบบาทใช่ น้ำตาลเคยซื้อทองให้พี่ชายสิบบาท สมัยยุคน้ำตาลรุ่งเรือง
นี่ยังไม่แห้งหรอ
โอ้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 ย
นี่เป็นเคาน์เตอร์
ใจอายสิขา
ใจพี่จะขาดแต่เราไม่ขี่รถมา
ไม่แกจะพาไป อิมวานาติท่องกูจะแตก กูซื้อมาคุณพี่นิกี้มอไซค์มา อยากสั่งยาสีฟัน ได้ครับเดี๋ยวผม ยาสีฟันน่าจะ น่าจะ ปลายเดือนนะครับ แต่ยาดมเข้านะคืนนี้ขายยาดมนะครับ คืนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่ขายยาดมช่วงเย็นๆ
วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าไง
ทำไมอ่ะ
ก็หมายถึงเก้าจุดเก้าไงที่เขาชอบ
จริงดี
ไลฟ์สด ขายของแข่งกัน
เฮ้ยยาดมมันจะเหลือปะเนี่ยตั้งหลายหมื่นชิ้น
เออ โปรเก้าจุดเก้า
เหตุข้างน้ำพิมินเอ้ยบ้านเจ้าก็ได้ จริงๆแล้วผมก็ดู reference มาจากบ้านนี้แหละ
แต่ว่า
จริงๆบ้านที่ผมสร้างอยู่ก็ มาจาก reference บ้านหลังนี้เพราะผมมีมีพวกเขาเป็นไอดอลพี่สาวผมเอง
สลับกันตรงที่ว่า ออฟฟิศอยู่ข้างหน้าบ้านอยู่ข้างหลัง มาแล้ว
สวัสดีครับ อิ่มมากก็เลยมาเดินย่อยนิดนึง
โอ้ยทำไมนักศึกษา อ่องต่องแท้
เอาไปสอบมาเนาะ
จริงเหรอ คณะไหนเนี่ย
โอ้ยอยากนั่งรถรถตกแต่งใหม่ด้วยเนาะสวย
สวยไหม
อืมร้านไหน
อุ๊ย
ไม่ต้องพูดเล่นนะสิประมาณละ
อะไรยนยนเจริญยนเจริญ นี่
อันนี้พาสรุปพาน้องเดินไปเลยปะ
ใช่แบตหมด
เออยางหลบไม่ได้จะย่อยอาหารพี่
โอเค
อู้ตายแล้วเขาจะเห็นไหมที่รักตัวเองแต่งรูปเขาไม่ให้เขากล้าใช้ชีวิตจริง
ทำไมอ่ะ
อันนี้ก็กล้องสดสด
กับผู้งามกับผู้งามมาตลา
กล้องสดมาก
อันนี้ทำอะไรเป็นร้านอะไรอีกนี่พี่อลังการงานสร้างอีกแล้ว
ร้านผักเอ่อเพชรลินเป็นร้านขนมข้างๆใช่ข้างๆฉันเนี่ยอยากเปิดร้านข้าวมันไก่น้องอยากทำอะไรน้องมาทำเร็ว
ตี อ๋ออ๋อย้ายมาจากร้านเล็กๆใช่ไหม
ค่าที่ฟรี
บิ๊กบิ๊กอยากทำอะไร ได้หมดเลย
อืม
ที่บอก
ใช่
ป้าพี่น้อง
ที่
มีหลักฐานด้วยเฮ้ามีคลิปด้วยว่าจะทำอะไรทำได้หมด
ใช่มาทำเลยพี่ค่าที่ฟรีอยู่แล้วสำหรับน้อง พี่อยากจะบอกว่าอยากจะบอก เอฟ ซี ทุกคนว่า เอฟซี
ว่า
ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาน่ารักมากโอ้พูดแล้วขนลุก
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
เธอหนึ่งคือเธอมีน้ำใจ
ครับ
สองก็คือเธอเป็นคนใจใจอ่ะ เป็นคนแบบเป็นคนน่ารักมาก
อืมอืมอืม
อันนี้คือพูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะน้องอุ้ยพูดแล้วน้ำตาจะไหล
ครับ อย่าหาย อย่าเฝ้าหาย่
ไม คือ มาถึงก็แบบมาช่วยเพื่อนไลฟ์ทรงไลฟ์สดทั้งทั้งที่คิวงานของเธอนี่แบบคิวหนึ่งเป็นแสนเป็นอะไร
อีนั่นอีนั่นบอกว่าอะไร
นะ
ไหวบ่พอนะหนังเวทพอนะไม่ได้มาก็คือมาจบ
อืม
สนุกมันก็สนุกดีนะคนเป็นหมื่น
แม่ แม่บ้านที่กรุงเทพพี่อ่ะชอบน้องมาก
รถอยู่ หรอ
แล้วคราวนี้เขาไม่รู้ว่าเราอ่ะรู้จักกัน
อ๋อหรอ
แล้วคราวนี้มันก็มีไลฟ์หนึ่งนี่แหละเขาก็บอกคุณมิ้นคุณมิ้นรู้จักน้องบิ๊กด้วยเหรอคะก็เลยอ้าวใช่น้องหนูที่เอ้ที่ขอนแก่นแล้วเขาจะร้องไห้อ่ะเขาบอกว่าน้องบิ๊กแบบว่าจะมาที่กรุงเทพไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยแบบโอ้ยทุกคน
เออมีแต่คนรักบิ๊ก
ไม่รู้นะว่าทุกคนแบบว่าเห็นในจอเนี่ยยังไงนะแต่ว่า ตัวจริงด้วยเนื้อแท้เขาเนี่ยน่ารักคูณไปเลย
พี่เมียนบ้านบ้านคุณคือฉันเดินมาคือฉันเป็นจะเป็นลมแล้วเนี่ย กิโลหนึ่งแล้วเนี่ยรั้วบ้านนี่โอ้
น้องน้องอยาก
เลฟเฟอเรนเลฟเฟอเรน บ้านข่อยก็สั่งว่านี่แหละข่อยก็เบิ้งบ้านเพิ่นเป็นตัวอย่างพี่น้องเอ้ย
โนโนบ้านน้องหลังใหญ่กว่าเยอะมาก
โอ้ยอย่าว่า
อันนี้พี่กำลังลงท่อลงอะไรน้อง
มี
ฝนมันตกมันกวนก็เลยแบบงานก็เลยล่าช้าไป
แมนเบิร์ดเลยพี่น้องพูนะอาณาจักรคอลาดิน
เออ
อันนี้คืออะไรเป็นโกดังเป็นอะไรหรอพี่เป็นออฟฟิศเป็นอะไรหรอ
เป็นโรงงานทำโรงงานขนมให้
คุณจะทำโรงงานตรงนี้แล้วหรอ
ใช่น้องคิดดูว่า
ป๊าด เบลมาก
เอออันนี้เป็นโรงงานอันนี้เป็นโรงงานน้ำพริกเล็กๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
ออฟฟิศ ออฟฟิศทรงเหมือนอันนั้นเนาะดิวานี่เนาะ
ต้องวัน เออเดี๋ยววันนี้ไปเอาแบบ <laughs> ที่บ้านคุณเทพสัญชัย
หรอ
ใช่พี่เบิร์ดเป็นคนไป
พี่เบิร์ดผมผมไปดูผมไปดูของพี่เบิร์ดตอนนั้นเอ้ยทำไมอยากสร้างแบบนี้จังออฟฟิศ เหมือนกันเลยอ่ะ
เออ ใช่อันนี้ก็คือเป็นแบบบ้าน
อันนี้ขึ้นอะไรจะเป็นป้ายบอกเป็นอันนี้บอก
อันนี้จะเป็นออฟฟิศ
ไม่ที่เป็นกรอบ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นป้ายคอลลา
ใช่ใช่เป็นป้ายคอลเลอ
อ๋
ลี
รีส
อ
อะไรอย่างนี้
เป็นเด็กๆนั่งนั่งทำงานกันที่นี่
ตรงนั้นจะเป็นโรงงานขนมเปี๊ยะ
อืม
แล้วก็โรงงานแบบน้ำพงน้ำพริกแบบว่าของคาวกับของหวานเขาจะแยกลงกัน
อื
อืม
ม
นี่ก็จะไว้รับ โอ อี อง โอ อี เอ็ม ข้างหลังก็เป็นหอพักพนักงาน
เวลามาก็ติดต่อนี่บอก
ใช่ เดี๋ยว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 ยังยังพูดไม่จบ
เนี่ยล็อกคิวก่อนเลย
พี่ชายเขาน่ารักขนาดไหนต้องไปดูน้องสาวเขาน้องสาวโกกี
ทำไมอ่ะ
ละมุนน่ารักแล้วก็นิสัยดีมารยาทแบบเขาดูแบบ
เออ เขาบอกว่าเจ้าแม่อะไรอ่ะเจ้าแม่ที่ดินริมบึงหนองโคตร
โอ้ขอบคุณค่ะไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ เล็กๆค่ะเล็กๆนั่นแหละ
ก็ยาสีฟันเราก็คลอดจากที่นี่แหละครับเราก็กวนกันอยู่หลังบ้านพี่มิวใช่อ๋อไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่
จากกรุงเทพโรงโรงงานที่กรุงเทพนะครับ
ใช่ ใช่โรงงานอ่าสกินแคร์อาหารเสริมจะอยู่กรุงเทพแต่ว่าใช่แต่ว่าอ่าพวกขนมพวกอะไรพอดีเพชรเขามาซื้อที่ตรงเนี้ยน้อง
หมดเลย เอาเหรอ
อืมใช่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 เขาก็เลยจะให้เขาแบบอยู่กับโรงงานขนมเขาไปความสุขของแต่ละผู้คน
อื ม
เนาะ
คุณเพชร ขนจี้บ้าจี้เขามาอยู่ที่นี่เหรอฮะ
อืม
ก็ควรมาแหละเขาอยู่ถ้าจะอยู่ขนาดเนี้ย
อืม
<laughs>
เขาก็แบบเขาก็ชอบขอนแก่นเหมือนน้องไงอุดรนี่มาอยู่ขอนแก่นเยอะนะเนี่ยอยากทำอะไรมาทำหน่อยสิ
ดวง ใช่ จังมาเห็นอย่างดี
เออน้องอยากทำอะไรน้องมาเปิดเลยนะนี่คือน่ารักมากทุกคนเนี่ยขนาดกล้องนี่ยังจริงใจได้ใช้กล้องสดแล้วรอดอยู่คนเดียวนะจ๊ะ
เอา กับเมคอัพนิดนึงเนาะ
อืม
เปย์มากพี่มิ้น
ไม่เธอคือเขาสมควรที่จะได้รับทุกสิ่งอย่างที่เป็นเรื่องที่ดี จิตใจดี เป็นคนแบบเห็นใครก็อยากเอาขึ้นมาหมดอ่ะ พี่น้องเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยรอบข้างเขาอ่ะ ดูแลหมด เป็นไรพี่เห็นคลิป โอ้ย สู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อ
เพลงมันพาไป
หรอ
เอ้ยไม่คลิปที่มันเด้งไปหาทุกคนเลยเหรอ
เออพี่ก็พี่ก็อยากทักหาอยู่พอดีแบบกลับมาไอเนี่ยขอนแก่นแล้วน้องก็บอกพอดีว่าบิ๊กมา
อ๋อ อืม
เหนื่อยไหม
สนุกดีนะพี่ ชีวิตมีสีสัน
อายุเท่านั้นนุ่นพี่ยังบอกอยู่ว่าน้องนานุ่นมันก็เก่งคนละแบบแต่เนี่ยคือเขาดูแลคนเป็นร้อยคนเลยเนี่ย
อืมอืมอืม มันมันลอยบหลางมันสองสามลอยเหรอไปเจ้าเนี่ยเพิ่งฟินขาเพิ่งยังอีก
โอ้ ยความหวังทุกคนทุกอย่าง
ประตูทางเขาละมาพี่น้องพุ่นนะ ประตูหลังบ้าน
<laughs> ความหวังทุกคนทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลย
เขามาหมู่บ้านเหรอ
อืม ไม่เกินจริง
ก็มาจากกรุงเทพแล้วนี่
เพิ่งมาจากกรุงเทพเพิ่งลงเครื่องเมื่อกี้นี้
อืมโอ้มันจืดหรือว่าอะไรเนาะ
ไปไม่ได้น้องไปได้ไหมน้องจะเปื้อนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรผมจะพา เอฟ ซี ไปชม ใกล้ๆจืดปะไม่จืดได้
จืดไหม มีงานอะไรก็มาช่วยหมดเลย
บรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง
อืม ได้มา ตัดยงตัดหญ้าเลยอยากเข้าไปดูอ่ะอยากเข้าไปดูข้างในปะเข้าไปดูข้างในกันปะเข้าไปได้ไหม
มันไปได้ไหมพี่ เจ้าสิลมบ่
เฮ้ยน้องมาทางนี้มาทางนี้พี่อยากให้ดูห้องนึง ห้องประชุมห้องประชุมด้านบน
ไปดูไปดูไปดูเลฟเรียน
ชวนบิ๊กตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่าขึ้นออฟฟิศใหม่บิ๊กมานะแต่ว่า แต่ว่าอะไรรู้ไหมยังไม่เสร็จสักที ช่างรับเหมาอยู่ข้างหลังบอกว่าอีกสามเดือนแต่อีกสามเดือนเสร็จตั้งแต่
พ่อพันกันพี่มินเอ้ยสามเดือนเสร็จเนี่ย อันนี้ถนนไปอีกแล้วต่อไปอีกแล้วนั่น
ใช่มันต่อไป สุดนู่นเลยน้องอยากทำอะไรก็บอกเด้อน้อง
เฮ้ยโรงงานขนมต้องเป็นแบบน่ารักแน่เลยทางเข้าอ่ะดูจากทรงแล้วมีบัวมีอะไร
ใช่พี่พี่ทำแบบแนวแบบ ฉันชอบแนวยุโรปอ่ะเธอฉันชอบแนวบัวเป็นคนแบบคลาสสิกเด้อ ไม่ไม่ feel แบบไม่ feel เอ่อ modern ชอบเป็นคน เธอมันจื้นอยู่เด้อเธอระวังเด้อพี่ น้องแม่บ้านพี่ที่กรุงเทพเขาแบบเขาชอบน้องจนเขาน้ำตาไหลที่เขารู้ว่าเรารู้จักกันนะใช่พี่ก็แซวเขาว่าเดี๋ยวพี่จะชวนบิ๊กไปบ้านกรุงเทพอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ พี่แถวไหนนะ
อยู่แถวบางนาแถวสนามบินเลย
อืม ผมอยู่รังสิต
รออุ้ยได้ข่าวว่าไปซื้อบ้านใหม่ที่กรุงเทพ
อยู่ฟิวเจอร์
รอ
ข้างฟิวเจอร์เลยพี่
เลิศอ้าวทำไมถึงได้ไปซื้อตรงนั้นอ่ะ
ผมอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไงผมเช่าอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
นี่เหรอป้าด
ใช่อันนี้แต่ว่าจะประตูเล็กแล้วแม่
คุณมินน่ารักนะ
ยังไม่เสร็จเธอคุณหน่อยนะ อันนี้ก็คือเป็นคนแรกเลยนะคะที่แบบว่า ได้มาเยี่ยมชม
และอะไรสุด
ยังไม่เสร็จดีน้องสาว
เฮ้ยโถงมันน่ารักจังอะมันแบบ
ใช่
double volume
อยากให้เห็นว่าแบบพี่มี chandelier แบบใหญ่มากแต่ว่ามันเป็น
อันนี้จะเป็นสินค้าวางใช่ปะ
ถูกต้องถูกต้อง เธอที่ห้องไฮไลท์อยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ feel แบบรับแขก วี ไอ พี อยู่ที่ห้องประชุม โอ้ยอยากให้เสร็จแล้วอ่ะพี่กลับมาทำงานใกล้บ้านแล้ว
จริงๆพ่อปั่นกัน
อุ้ยน้องแต่อาณาจักรน้องใหญ่มากเลย
เลิศมุมถ่ายรูปไหมนี่
ใช่ เธอ ระวังนะระวังตกนะจ๊ะเดินดีๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบเออบริเวณห้องพัก นี่วิวไฮไลท์อยู่นี่
จบมาก จบละ
ใช่ คิดถึงลูกก็จะแบบ
อู้น่ารักมากมุมนี้คุณ
ดีไหม เออ
มุมนี้ดีมาก
เอาไว้แบบทำงานแล้วก็เห็นลูกวิ่งเล่นกันไง
อืม
นี่แหละน้อง
พอดีเป๊ะเนาะ
ใช่
เหมือน
มันจัดวางไหม แต่ยังไม่เสร็จน้องอยาก
แต่แต่ในแบบมันมีนี่ไหมกระจกไหมหรือเราคิดเอง
คิดเอง
อืม
ใช่จริงๆมันทึบไปหมดก็เลยแบบอุ้ยอยากเห็นลูกแบบว่า วิ่งเล่น
ก็ทำงานแล้วก็เห็นลูกด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่จ้ะ
เลือดแห้งพี่น้องคุณนะ
ทุกคน
อาณาจักร
ถ้าเกิดคนเข้ามาเขาจะถามว่าเจ้าของอยู่ไหนจ๊ะอ๋อไม่อยู่ค่ะมีแต่แม่บ้าน น้องจ๋า
อันนี้อันนี้เป็นกับเป็นเป็นกระจกไหม
เป็นกระจกสิจ๊ะ
เป็นระเบียงกระจกใช่ไหม
ใช่เธอทำไม
แล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้ใช่ไหมจึ๊บ
ใช่ทำไมเธอดูดีจังเลยเหมือนอาบน้ำมาแล้วแปะทั้งบิ๊ก ฮะ
คนมันโสดอ่ะพี่มัน
โสดอยู่บ่
โสด
เห็นบีบีเขาพูดกันอยู่ <laughs> ตามติดตามน้องตลอด
<laughs> เมื่อไหร่ บีบี
พี่โน้ตเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมทักไป happy birthday แกอยู่นะ
หรอผมก็ ผมก็ไม่ค่อยได้เจอแกหลังๆมาผมก็ไปแต่ทำงาน
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งเจอกันล่าสุดงานมาเกิดพี่แอนอรดี
อืม แล้วน้องโอเคไหม
โอเค
โอเคตลอดแต่เก็บ
ทุกอย่างโอเค
เก็บความในใจไว้ในแบนในแบนสีดำ
เออมันเพลงนี้มันก็น่าจะเอามาร้องดีกว่า
ทำไมคนปีมะโรงนี่เขาสู้ชีวิตกันจังเลย
นั่นสิพี่ปีอะไร
ปีจอแต่ว่านั้นมันปีมะโรง
อันนี้ห้องอะไรพี่
ว่าจะทำกำลังคิดอยู่ว่าเป็นห้องแต่ว่าจะติดกระจกไว้เต็มอันเนี้ยเผื่อน้องแบบอยากซ้อมเต้นเบาๆ
อื ม
ตอนนั้นไงที่มันมีห้องนี้เพราะนักรุ่นไปกับน้องและไปนู่นก็บ่นว่าน้องอ่ะเต้นไม่เก่งพี่ก็เลยอยากอยู่แดนเซอร์มาเพื่อที่ให้เขามาซ้อมเต้นมันจะได้
อ๋อ อันนี้อะไรห้องพักเหรอพี่
ไอ้หอพักพนักงานทำสิบห้อง
อุ้ยเลิศ
ใช่
สองชั้นเลยเหรอ
สองชั้นห้องน้ำในตัวเลยนะเธอ แต่ว่ามันก็จะมีโกดังเก็บสินค้าอีก
อืม เนี่ยนี่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ ใช่
เลิศ
ให้แบบทุกคนแบบพร้อมทำงานอยู่นี่หมด
เยี่ยมชมพี่น้องเยี่ยมชมอาณาจักรคอลาลิส
งานคอนเสิร์ตก็เต็ม แล้วยังมีเวลามาเรียนอีกเอ้า อืม
ก็สอบสอบบ้างเอาความรู้บ้างเดี๋ยวอาจารย์จะไม่ให้ผ่าน มาเรียนก็อยู่ใกล้บ้านพี่พี่พี่มินนี่ จริงๆรถขี่ขี่รถไปแล้วนะกลับรถมากินข้าวอีก มันไปจะไหนไม่ไหนห้องไปห้างคุณไป
ทำไมน้องน่ารักจังเลยอ่ะ
ก็ปีหนึ่งแล้วพี่ก็อยู่เป็นคนเหมือนเป็นเหมือนเดิม
เออที่แรกคิดว่าแบบ ที่แรกยังยังไม่ได้เนี่ยมันมันจะแบบมันทำท่าหรือเปล่าวะทำไมมันมาช่วยงานเยอะจังเลยวะทำไมมันทำดีจังเลยวะ เฮ้ยมันเนื้อแท้เขานะเนี่ย
ช่วยกันละกันเพราะพี่มีก็ช่วยผมมาเยอะอยู่
โอ้ยน้องใครเจอน้องเขาก็ support สนับสนุนหมดนั่นแหละคนเก่งคนน่ารัก อืม น้องนัทเป็นไงบ้างโอ๊ย
โอ้ยระวัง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 
เปื้อนแล้วแม่บ้านด่ากูแล้ว
ถือส่งปะล่ะ
ถูกนิดหน่อยระวังเด้อคน
ปีใหม่เสร็จไหมเนี่ยพี่
โอ้ยน้อง จะไปถึงปีใหม่
พอท่านดอก ไม่โอ้โอ้ทันอยู่ไม่หว่าทันทันตุลาพฤศจิกา
เธอ
อีกสามเดือนจะปีใหม่ว่าไม่ทันหรอกกว่าคุณจะตกแต่งพื้นที่นี่อีก
ใช่ลาดพื้นลาดอะไรอีก
สิว่าสงกรานต์มาติมันจะเรียกพี่เมียน
อุ้ยแรงมากให้ได้ทำงานเถอะออฟฟิศเดิมก็ หลังคารั่วไม่ไหวแล้ว
นี่นะคะพาชมบรรยากาศ
ใช่
หาโปรเจกต์มาลงหน่อย
เออเขาบอกน้องแล้ว
ได้ครับ
ร้านอะไรอะเธอหมูกระทะไหม
ถ้าบิ๊กทำอ่ะเดี๋ยวลงให้ก็ได้หรอก
อะไรนะ
อะไรนะ
บิ๊กทำอ่ะเดี๋ยวลงทุนให้เลยเนี่ย
เออ น้องบิ๊กหมูกระทะหรอ
เออ อะไรดีอ่ะบิ๊ก
เคี่ยวแล้ว
อะไรอ่ะเอาคิดคิดออกเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าพูดไม่ได้
เออเลิก
อันตราย
เนี่ยที่จอดรถกว้างขวาง
เอาแล้วเวลาตามมีฮอไปจอดอะไรนี่พี่
จะตามที่เขาใช้มาจอดข้างหลังแต่ว่าตอนนี้ฝนตกอยู่
หรอ นั่นแหละเขาบอกเขาเกลียดที่ข้างๆนี่ให้จอดทีนี้
ใช่ อ๋อเออใช่ใช่ <laughs> ลืม
ล่าสุด ล่าสุด พี่คนที่ผู้ชายผู้หญิงอ่ะที่เขาอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาบอกว่าจะจอดรถตรงนู้น
เออแต่ว่ารอฝนหยุดแต่ก็จะลง แบบเกลี่ยดินข้างๆให้จอดตรงนี้ละ
พี่ดิมช่วยไปกินเป็นข้าวกินข้าวแซ่บไหมนะเป็น ตึงตึงตึง
ช่วงนี้ <laughs> พี่เป็นยังไงบ้างพี่ผอมลงไหม ไม่เลยเหรอ
ผมว่าไม่ก็ไม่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 ได้อ้วนขึ้นนะ
พี่ลงห้ากิโลนะ
ไม่ได้รู้แต่มันไม่เห็นชุดว่ายังไงแต่ว่าเออแต่ไม่ได้อ้วนไม่ได้ดูอ้วนขึ้นดู ก็ดูปกติ ไม่ดูใหญ่ขึ้นหรืออะไรขึ้น
หรอ แรงมาก
แต่พี่ดิมน่าจะไปกินข้าวแซ่บอยู่ช่วงนี้ใช่ไหม
เจอน้องบิ๊กรอบ รอบตอนที่เราไปเซ็นทรัลกันคุณพี่ช่วงนี้ชิมขนมเยอะใช่ไหมฉันแบบ <gasps>
<laughs>
ช่วงนั้นแบบหนักหกสิบแบบบิ๊ก
อืม
ตอนนี้ห้าสิบห้าอยากลงไปห้าสิบลองก่อนแป๊บนึง
อืม คุณมินน่ารักชมน้องตลอดนะ
ไม่ได้ชมเลยนะคะนี่คือพูดความจริงพูดแล้วยังขนลุกเลยอยากให้ดูจริงๆเลยว่าแบบมันน่ารักจริงๆคนนี้ทุกคน support ไม่ผิดคนหรอกให้ไปเถอะเพราะว่าเขาไม่ได้เอาแค่คนเดียวเขาดึงทุกคนขึ้นเลยใครที่อยู่รอบข้างเขาหรือบริวารหรืออะไรเขาอะ คนนี้แหละคือความหวังของหมู่บ้าน เธอขนาดพนักงานพี่ทีมงานพี่แบบ สักห้าสิบคนพี่ยังแบบโอ๊ยเครียดจังเลยวะ
<laughs>
แล้วเธอ เด็กอายุยี่สิบห้าปีอะทุกคนเก่งไหมทุกคนว่า
วินหัวอยู่พี่
สู้เด้อน้อง
คุณมิ้นผอมลงนะคะเขาบอก เออ
จริงไหมคะขอบคุณค่ะมีคนเห็นแล้วเห็นไหมพี่ลงห้าโลจริงๆ
<laughs> หลังจากที่ทักไปตอนชิมขนมเยอะ
บิ๊กเหมือนคนอาบน้ำคนละแปดรอบอะวันละแปดรอบอะเธอ
อ๋อ
เออผิวพรรณดี
วันนี้คุณแกงแกงเข้ามาเนี่ยเข้ามามาจากโน่นยัง
ยังอยู่กรุงเทพกันหมดเลย
เก้าจุดเก้าหรอวันนี้
ใช่พี่อะมานี่ก่อน
ยัง ยาสีฟันก็ตามแต่คนนี้นะครับ เอฟซี
ค่ะเดี๋ยวจะรีบเร่งให้เลยนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่
เมน
support น้องของเรานะคะ
โอเคนะครับพี่ทุกคนขอลงไลฟ์สดก่อนนะครับว่าเราเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ